ขออนุญาตเริ่มเลย นะวันนี้มี เรื่องที่จะแจ้งก่อนเข้าประเด็นหลายเรื่องด้วยกันนะ วันนี้ที่ผมจะพูดคุยวันนี้เป็นเรื่องของดราม่าโพล วันนี้โพลออกมาเยอะจนโอ้โหจำไม่หวัดไม่ไหว ว่ามีโพลใครบ้างแล้วจะเชื่อใครได้บ้าง นะครับ ส่วน นะIO วันนี้ IO โอ้โหส่งมาก่อกวนกันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังแต่ว่า ก่อนถึงจะเรื่องนั้นเนี่ยมีเรื่อง นะขออภัยท่านผู้ชมนิดนึง นะมีเรื่องขออภัย ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมพูด ไปว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยไม่มีชื่อ ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชต้องขออภัยด้วย มาดูแล้วมีฮะขออภัยจริงๆนะครับก็เลยแก้ข่าวคลิปเมื่อวานนี้หน่อย เรื่องที่หนึ่งที่จะแจ้งล่วงหน้าก็คือว่า วันพรุ่งนี้จะมีการประชุม GBC นะครับว่ากันว่าจะน่าจะเป็นจันทบุรี ไทยเขมร ว่าจะยุติการหยุดยิงได้หรือไม่ หลังกัมพูชาพยายามนะครับ ผลักดันให้การถก พูดคุยเจรจา GBC เนี่ย เกิดขึ้นที่จังหวัดที่ประเทศมาเลเซีย ประเทศที่มีนายกเป็นอีตุ๊ดเท่าเนี่ยนะฮะ วันนี้หมดท่าแล้วนะอีตุ๊ดเท่าเนี่ยอันวาเนี่ยนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าอาวุธที่ไทย เข้าไปยึดฐานต่างๆของเขมรได้ที่ลุกมาพื้นที่ของไทยเนี่ย ปรากฏว่าอาวุธที่ยึดได้เนี่ย <coughs> เป็นปืน นะปืนทำลายรถถัง ปืนทำลายรถถังเนี่ยเขาก็ดูว่า Make in China นะเพิ่งผลิตเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเองเปิดตัว ปรากฏว่ามาโผล่ที่ นะภูอะไรวันนั้นที่ยึดกันไปนะ เป็นอาวุธที่ทันสมัยผลิตจากจีน จีนก็แก้ข่าวมาเรียบร้อยแล้วว่า ไอ้ที่ผลิตจากจีนเนี่ยมันใช่ แต่ที่จีนขายเนี่ยไม่ได้ขายให้ ประเทศอื่นเลยนะ ขายให้มาเลเซียโอ้โหคราวนี้ก็เป็นเรื่องเลย เพราะนั้นอย่าไปคุยเลยที่มาเลเซีย นะประเทศที่มีนายกเป็นอีตุ๊ดเท่าเนี่ยนะ ก็ นะจีนบอกว่าอาวุธที่ทำลายรถถังที่ไทยยึดได้เนี่ย ขายให้เฉพาะมาเล แล้วมันมาโผล่ที่ นะ ชายแดนไทยเขมรได้ยังไงและไทยยึดอาวุธนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ เราคิดกันต่อเองคิดกันต่อได้นะ ว่าประเทศที่ดีต่อไทยต่อหน้าเนี่ย ลับหลังเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้นะก็ว่ากันไป เรื่องที่สองฮะ เรื่องที่สอง กรณี วันนี้ คณะรัฐมนตรี มี การอนุมัติงบกลาง ให้กกต.เรียบร้อยแล้วสำหรับการเลือกตั้ง8 กุมภา ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะ ธันวามกราแล้วก็8 กุมภาก็เลือกตั้ง ก่อนวาเลนไทน์เนี่ย ใช้วงเงิน 8,000 กว่าล้านฮะ ถือว่าเป็นยอดการเลือกตั้งใช้งบประมาณแผ่นดิน สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย 8,000 กว่าล้านนะ สงสัยเลือกตั้งครั้งหน้าต้องเป็นหมื่นล้านแน่นะครับประชากรมันก็ ไม่ได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ทำไมใช้งบเยอะเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งทั้งที ใช้เงินภาษีพี่น้องประชาชนไป 8,000 กว่าล้านเนี่ยในการเลือกตั้ง8 กุมภาที่จะถึงเนี่ย พร้อมกับการจัดทำประชามติ ว่าคนไทยจะให้แก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ผมเองเนี่ยยังไงผมก็ต้อง เลือกว่าแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพราะรัฐธรรมนูญนี้มันเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญโจรนะ ให้โจรมีอำนาจ นะให้องค์กรอิสระมีอำนาจล้นฟ้า ใครแตะใครต้องก็ไม่ได้สว นะมาด้วยวิธีพิเศษ แบบฮั้วกันเนี่ย มันจะเกิดอย่างนี้ไม่ได้ฮะก็ เป็นผมผมก็โหวต ว่าให้แก้รัฐธรรมนูญปี 60 อยู่แล้ว ปีนี้ก็นอกจาก นะ อนุมัติงบ 8,000 ล้านให้เลือกตั้งสสระบบเขตสสแบบบัญชีรายชื่อ ก็จะมีพ่วงคำถามเรื่องของการทำประชามติไปด้วยวันนี้ครม.อนุมัติแล้ว 8,000 กว่าล้าน เรื่องที่3ฮะ นะศาลอาญาคดีทุจริตวันนี้ รับฟ้องเรียบร้อยนะรับฟ้องจากใครจากสวสำรองฮะ นะไปฟ้องสวที่ฮั้วเลือกตั้งสวสีน้ำเงิน นะไปฟ้องใครฟ้องกกต.ทั้ง7คน นะบอร์ดกกต.ทั้ง7คนก็เตรียมรับไว้นะ รวมถึงอีกหนึ่งเลขาแสวงบุญมี โดนฟ้องไปด้วย นะมีการวิเคราะห์ว่าศาลอาญาเนี่ยจะรับหรือไม่รับสรุปสุดท้ายวันนี้รับคดีเรื่องนี้ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปมที่ นะกกต.และเลขาเนี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบ ในการฮั้วสว สั่งให้จำเลยตอนนี้เป็นฐานะจำเลยแล้วนะเพราะศาลรับฟ้องแล้ว จำเลยชี้แจงเรื่องนี้ทั้งกกต.ทั้ง7คนรวมถึงเลขาอีก1คนเนี่ย ชี้แจงภายใน30วัน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็วันนี้ใครจะเห็นแล้วนะ ตื่นเช้ามาผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะ มีป้ายหาเสียงติดกันเยอะแยะแล้วนะ เริ่มติดกันเยอะนะ พรรคประชาชนเนี่ยก็ ผมเห็นก่อน ติดป้ายตัวบุคคลนะ ใกล้ๆบ้านเนี่ย มันมีการติดตั้งตัวบุคคลแล้ว สุพนัสมีนชัยนันท์อะไรเที่ยวที่แล้วเนี่ยนะ ก็เที่ยวนี้ก็ลงก็ติดป้ายกันแล้วนะฮะ อีกป้ายอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยฮะ ติดป้ายยศนันท์เรียบร้อยฮะ ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ นะฮะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในฐานะ พรรคเพื่อไทยนะครับอันดับที่1ยศนันท์ก็วันนี้ติดป้าย20 บาท นะรถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทนะฮะเพราะฉะนั้น ก็พรรคเพื่อไทยเขาจี้ประเด็นนี้ดีนะ เขาจี้ประเด็นนี้เขาคิดว่าคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็คือพรรคส้ม และเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยพรรคส้มไม่ยกมือโหวต รถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทเนี่ยก็เป็นรอยด่างของพรรคส้ม พรรคเพื่อไทยก็เลยจี้ประเด็นนี้ เอาป้ายนี้ออกมาเป็นป้ายแรกก็คือนโยบายพรรคเพื่อไทย20 บาท รถไฟฟ้าตลอดสายจะทำเสร็จอยู่แล้ว เปลี่ยนรัฐบาลซะก่อนนะครับก็เป็นเรื่องที่ นะใครตื่นเช้ามาวันนี้ก็เริ่มเห็นป้ายกันแล้วในกรุงเทพ วันพรุ่งนี้นะครับวันพุธ จะมีการเปิดตัว นะพรรคภูมิใจไทย นโยบายพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด แล้วก็เอาคนมาแถลงนโยบาย เอาแบบนะ หน้ามายี้เอาง่ายๆเอาอนุทินมาชัยชนกมา สุภจีมารัฐมนตรี พาณิชย์ เอาเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสมารัฐมนตรีคลัง เอาศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศมาแถลงนโยบายพรรคเอาดูดีเลย พวกยี้เนี่ยหลบไปอยู่ข้างหลังก่อน ประเภทโสพลชาลัม พิพัฒน์ รัฐกิจประการสุชาติชมกลิ่นสงศักดิ์ทองศรีศักดาวิเชียรศิลป์เอาไปอยู่หลังๆก่อน นะไม่ได้แถลงฮะ พวกยี้นี่มีเยอะกว่าพวกไม่ยี้นะฮะพรุ่งนี้พรรคภูมิใจไทยเขาแถลงเปิดนโยบาย เอาหน้าตาดีๆเจียมเจียม มาแถลงนโยบาย ส่วนวันถัดไปพฤหัสนะ หลายท่านที่บอกในเนี้ยบอกว่า พรรคเพื่อไทยจะเปิดตัว ยังไงปราจีนบุรีจะมีครบไหมพรุ่งนี้ ขออภัยฮะพฤหัส25 ธันวาคริสต์มาสนะพรรคเพื่อไทยเปิดตัวครบ ทั้งปาร์ตี้ลิสต์และทั้งสส แบบเขตนะเปิดตัวครบเลยทั้ง500คน วันพฤหัสนี้ ทุกจังหวัดก็จะได้รู้ตัวแล้วว่าจะเป็นใคร นะมีหน้ามีหนวดอย่างไร วันนี้ผมมีประเด็น ที่พูดกับท่านก็คือว่าวันนี้โพลที่ออกมาเนี่ย มันเยอะมาก โพลและ I.O. เนี่ยมันเยอะกว่าทุกยุคทุกสมัยนะ ฮะโดยเฉพาะ นะ I.O. เนี่ยผมไม่เคยเจอ I.O. ขนาดลุงตู่เป็นเผด็จการนะ ทำรัฐประหารมาสมัยลุงตู่เนี่ย I.O. ยังกวนน้อยกว่ายุคนี้นะ ยุคนี้ขนาดเพจผมเนี่ยไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรเท่าไหร่ นะเพจ เริ่มทีวี อินไซต์การเมืองแล้วก็เพจวันนี้สลิ่มทำอะไร ยังโดนก่อกวนหนักขนาดนี้ I.O. เขาทำงานหนักมากไม่รู้รับงานใครมานะฮะ แต่เชียร์แต่สีน้ำเงินนะ I.O. เชียร์สีน้ำเงินวันนี้หลายเพจเจอเยอะมากฮะ แล้วเราเพจเล็กขนาดนี้เรายังโดน YouTube เล็กขนาดนี้เรายังโดน แล้วเพจใหญ่ๆที่มีเพจใหญ่ๆมี YouTube ใหญ่ๆคนชมเยอะๆติดตามเยอะๆ TikTok เยอะๆโหรายใหญ่ๆนี้ไม่ถูกแทรกแซง ไม่ถูกโอ้โห นะฮะ I.O. นะ สีน้ำเงินเนี่ยแทรกแซงขนาดนี้เขาทำงานกันเป็นทีมมาก ซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากเพราะ นะมีคนแซวในห้องมีคนแซวในเพจเนี่ย ค่อนข้างเยอะซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติ ก็รู้เลยว่าโอ้การเลือกตั้งเนี่ยพวก I.O. ตอนนี้เริ่มทำมาหากินกันแล้วรับงานกันมาแล้ว ก็อย่างล่าสุดไม่กี่วันเนี่ย พรรคเพื่อไทยเพิ่งกู้ได้ นะเพิ่งกู้ได้นะครับเพจปลิวไปเพจพรรคเพื่อไทยปลิวไป เพิ่งกู้ได้นะเพราะนั้น วันนี้ นะครับ อย่าไปหลงเชื่อ I.O. มากนะฮะ I.O. วันนี้ระบาดกันเยอะมากนะเกลื่อนโซเชียลเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นโซเชียลแบบใหญ่ๆเนี่ยนะ ค่ายใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห นะเพียบเลยมากันเพียบไม่รู้ว่า นะเขาให้ทำงานแบบไหนรับเงินกันยังไงยังไม่รู้นะฮะยังไม่ได้สืบสาวเราเรื่องจิ้งจกยังไม่ได้แจ้งมา แต่เท่าที่ดูปรากฏการณ์แล้วเนี่ย มันไปทุกเพจนะ ผมดูความคิดความเห็นเฮ้ยปกติอนุทินมันไม่มีกระแสเลยนะ วันนี้มาโอ้โหขยายผลกันน่าดู นะครับแล้วมา discredit นะยัง discredit แพทองธารอยู่เลยเรื่องคลิปฮุนเซน uncle ลุง discredit น้องสาวดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ที่ไปแต่งงานกับคนกัมพูชา ยัง discredit กันไม่จบซึ่งจริงๆมันไม่น่ามีอย่างนี้ในสังคม อุดมปัญญาสังคมที่ มีความรู้การศึกษาค่อนข้างเยอะนะคนไทย แต่จมปลักกับเรื่องเก่าๆเอาขุดการเมืองเรื่องเดิมๆมาถล่มใน I.O. ขุดภาพขุดอะไรมาเยอะแยะ คือเหมือนคนเราอ่ะ วันนี้สวยนะถูกคนขุดว่า เฮ้ย มึงเมื่อก่อนหน้ามึงเบี้ยวหน้ามึงอ้วนตอนนี้มาทำศัลยกรรมหน้าเรียวคุณขุดมาเพื่ออะไรนะครับไม่มีประโยชน์ วันนี้เขาสวยก็พอแล้วนะฮะ ก็เขาไม่ได้ค้ายาเขาไม่ได้ทำ ธุรกิจผิดกฎหมายไม่ได้ทุจริตมันก็น่าจะพอคือ คนเราเนี่ยมันมีรอยด่างทุกคนมันมีด้านดำทุกคนมันมีด้านลับ ด้านมืดทุกคนเพราะฉะนั้น นะครับ นะฟังหูไว้หู I.O. ระบาดเยอะเหลือเกิน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากกันไว้เรื่องที่สอง นอกจาก I.O. นี่เกินโซเชียลเยอะมากนะก่อกวน พรรคเพื่อไทยบ่นอุบเลยตอนนี้นะฮะ พวกจิ้มคอยจะนะรายงานกันเรื่อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องโพลฮะ จะเชื่อโพลใครดีวะ วันนี้โพลเยอะมากเลย ไล่เลียงฮะนิด้าโพล สวนดุสิตโพล น็อตโพล ซุปเปอร์โพล อีสานโพล มติชนโพล ไม่รวมโพลลับทั้งหลายนะ โพลลับเนี่ย นะที่น่าเชื่อถือก็โพลอะไรโพลสันติบาลฮะ กับโพลอสม.ที่กระทรวงมหาดไทยเขาทำ โพลสองโพลเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผย ยกเว้นถ้ามันหลุดมาเองนะครับ ก็จะเปิดเผยได้แต่โพลที่เป็น นะฮะเจ้าที่อยู่ ในหูเราในตาเราสายตาเราเนี่ยเราเห็นแล้วนิด้าโพลสวนดุสิตโพลน็อตโพลซุปเปอร์โพลอีสานโพล มติชนโพล นี่ยังไม่รวม สื่ออื่นๆอีกนะเดี๋ยววันนี้เขามีดีเบตไทยรัฐนะฮะ ไทยรัฐทีวีเขามีดีเบตกัน หัวหน้าพรรคไปเกือบหมดฮะที่เขาเชิญไปเกือบหมดฮะยกเว้นอนุทินนะ นี่เขาคิดว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น นะเขาก็ไม่ไปร่วม ดีเบตไม่อยากให้ประชาชนรู้ เพราะเขาไม่ได้แนว คือแนวผู้รับเหมาเอาง่ายๆ พูดแล้วมะนาวไม่มีน้ำกวนตีนเอาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นพูดเนี่ยอาจจะเสียคะแนนเพราะฉะนั้นกูไม่ออกไปดีเบตกับใครดีกว่า เพราะความรู้ความสามารถ <laughs> มันก็ใช่ว่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย โพลต่างๆขอให้ท่านพิจารณากันให้ดีว่าโพลไหนใช่โพลไหนไม่ใช่ผมไม่ฟันธงนะ เพราะโพลหลายโพลผมบอกให้นะ มันเป็นโพลหญ้าหวานนะ ความหมายคืออะไรโพลหญ้าหวาน ซื้อได้ โพลก็กินกล้วยฮะโพลไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะ โพลเนี่ยใช้คนทำ โพลเนี่ยนะครับ เป็นโพลที่คนทำแต่มีสถาบันการศึกษา มาเป็นหัวจักรที่สำคัญมีอาจารย์ ที่จบวิชาสถิติ มาเก็บข้อมูลแต่สุดท้ายเนี่ย เงินซื้อได้อะ ความสัมพันธ์ซื้อได้ มันก็เลยทำให้หลายโพลเนี่ย ถูกตั้งข้อสังเกตกันว่า เฮ้ยโพลไหนโพลจริงโพลไหนน่าสงสัยที่สุด โพลไหน เป็นโพลหญ้าหวาน <laughs> ซื้อได้อะ ใครจะคิดว่าโพลซื้อไม่ได้ซื้อได้ ตำแหน่งมันยังซื้อได้เลยคุณจะขึ้นสีไหนมันยังซื้อได้ นะเอาสีอะไรอ่ะสีเขียวสีกากี มันซื้อได้หมด โพลก็คือมนุษย์เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ซื้อได้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะมีโพลออกมาทุกอาทิตย์นะ ใครเหมาะจะเป็นนายก ใครเหมาะ พรรคไหนที่จะได้คะแนนสูงสุด วันนี้ มีแค่3ก๊กอย่างที่บอกฮะ นะ มีเพิ่มมาอีก2ก๊กก็คือ ก๊กหลักก็คือก๊กส้มก๊กแดงก๊กน้ำเงินไม่รู้ใครจะได้อันดับหนึ่งอยู่ที่ประชาชน ก๊กที่เพิ่มขึ้นมาคือก๊กเขียว ผู้กองธรรมนัสและก็ก๊กฟ้า ของอภิสิทธิ์ อันนี้ก็ว่ากันไป ส่วนเป้า นะฮะเป้าหมายหรือตรรกะความเป็นจริงเนี่ย นะก็ต้องวัดกันในวันที่8หรือหลังวันที่8ก็จะรู้ผล อย่างส้มเนี่ยเขาบอกเลย เขาหวังว่า250โอ้เขาตั้งสูงมาก250ฮะ ผมถามท่านผู้ชมตอนนี้ ท่านเชื่อไหมว่าพรรคส้มเนี่ย จะได้250ที่นั่งขึ้นไป นะ คือเขาชูจุดขายเลยส้มเนี่ย มีน้ำเงินไม่มีส้ม เอาแล้วพรรคอื่นนะ พรรคแดงพรรคเขียวพรรคฟ้าแล้วเขาอยู่ที่ไหน คุณจะให้เขาเลือกสองพรรคเหรอ ไม่เลือกน้ำเงินก็เลือกส้มเหรอคุณถึงชูจุดขายว่า มีน้ำเงินไม่มีส้ม แต่หลายคนวิเคราะห์แล้วนะโอกาสที่พรรคส้มคะแนนจะลดลงเนี่ย มีค่อนข้างสูงฮะ นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะยอดคนยังไม่ตัดสินใจเนี่ย เยอะมากฮะ คนแต่ละโพลที่ไม่ตัดสินใจว่า จะให้ใครเป็นนายกหรือจะเลือกพรรคไหนเนี่ย มีสูงถึง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ที่ไม่เลือกพรรคไหนหรือบางโพลเนี่ยสูงถึง 40% ที่ยังไม่เลือกบุคคลและไม่เลือกพรรคการเมือง ยังสงวนท่าทีอยู่ นะ หลายคนอาจจะเชื่อว่าเลือกส้มไปแล้วเนี่ย เองบอกว่ามีน้ำเงินไม่มีส้มเนี่ย ไม่ใช่ไปยกมือให้หนูอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พรรคส้มเนี่ยยังไม่ได้โชว์เรื่องการบริหารจัดการเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านมาตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนจะเชื่อพรรคส้มหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เป้า250สมัยเท้งเนี่ย สมัยสิริกัญญา นะสมัย ยุคปัจจุบันเนี่ย พรรคส้มเนี่ยเขาบอกว่า250มันไกลเกิน นะพี่สุกัญญาบอกว่า50ก็เก่งแล้ว <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอ ก็บอกว่า คือพรรคส้มเนี่ยมันมาไกลเกินแล้วบอก250มันไกลเกิน เพราะอะไรเพราะพรรคส้มเนี่ยเลยจุดที่ตัวเองพีคมาตลอด ตัวเองเคยพีคมาแล้วสมัยพิธามันจะพีคกว่าพิธาเนี่ย มันก็เกินไปเพราะว่าคุณทำผิดพลาด 2-3 เรื่องใหญ่ๆแล้วทำให้คนที่เป็น FC เป็นด้อมทั้งหลายเนี่ย เขาถอยออกไป งั้นเป้าที่ส้มเขาวางไว้250มันน่าจะไม่ถึงนะแล้วโพลก็ออกมาทุกโพลเนี่ยมันตรงกัน ว่าส้มเนี่ยไม่น่าถึง250ส่วนแดง แดงเนี่ยเขาบอกว่า200บวกลบ อันนี้เป็นไปได้200บวกลบเนี่ย แล้วก็ แดงเนี่ยเขาไม่ได้มี ต้นทุนเสียในช่วงที่ผ่านมา141เนี่ย โอกาสจะบวกเพิ่มเนี่ย มันมีจากปาร์ตี้ลิสต์นะ เพราะคะแนนส้มเนี่ยที่ไม่เลือกส้มเนี่ยมันอาจจะมาเทให้แดงก็ได้ นะหรือไปเทให้สีอื่นก็ได้แต่ว่า วันนี้เนี่ย แดงบอกว่าโอกาสเพิ่มมันมี วันพฤหัสเดี๋ยวก็รู้นะฮะ บางคนเบื่อส้ม นะฮะเบื่อส้ม นะก็อาจจะกลับมาหาแดงก็ได้ แดงเนี่ยเขามีโอกาสเพิ่มขึ้นเพราะอะไร เพราะแดงเนี่ยเขามี เนื้อที่ที่สามารถแจ้งเกิดได้หลายพื้นที่กทมที่แล้ว33เขตเนี่ย นะ33เขตเขาได้ไปเขตเดียว เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเพื่อไทยเองเนี่ยแดงเองเนี่ย เขาสามารถแจ้งเกิดในกทมได้เพิ่มนะ เที่ยวที่แล้วก็ถือว่าฟุกนะ พรรคก้าวไกลเนี่ย ปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนเนี่ยได้32เขตเนี่ย ผมถือว่าฟุกเลยนะ มายุคนี้เนี่ยไม่ยกมือ ขวาง20 บาทรถไฟฟ้าตลอดสายเนี่ย ผมว่าคนแม่งเปลี่ยนใจเยอะ แล้วสสหลายคนในพื้นที่เนี่ยไม่ทำงานนะต้องบอกงี้ นั้นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยหรือแดงเนี่ยแจ้งเกิดในกทมก็มี นนทบุรีก็0,000เพื่อไทยน่าจะแจ้งเกิดได้ ทั้งกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการ นะฮะก็0,000ทั้งสมุทรปราการ นะเพื่อไทยก็0,000ก็รอบนี้ก็ ตีคืนกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการมาก็โอ้โหถือว่าเป็นกำไร รวมไปถึงปทุมธานีด้วย นะตีคืนปทุมธานีได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไร แล้วจังหวัดที่เขาคาดหวังนอกเหนือจากนี้คือสุพรรณนะ สุพรรณบุรีกับอยุธยา เขาคาดหวังว่าเพื่อไทยน่าจะเก็บแต้มได้บ้างเพราะฉะนั้น141นะที่นั่งในปี66การเลือกตั้งที่ผ่านมาในเพื่อไทยเนี่ย มีบวกฮะ มีบวกนะฮะบวกเกินกว่า141แน่นอนแต่จะถึง200บวกลบหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือก๊กที่2เมื่อกี้พูดถึงก๊กส้มแล้วก๊กแดงก๊กน้ำเงินนะ เขาวาดหวังว่าก๊กน้ำเงินเนี่ย เขาตีราคาตัวเขานะ หลายคนก็เชื่อแบบนั้นนะนักวิเคราะห์ เขาว่า น่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งหรือไม่ก็วัดดวงกันเพราะเขาตีว่า200บวกลบเหมือนกันน้ำเงิน เขาถึงไม่ไปออกดีเบตฮะ โอกาสเพิ่มเขามีเขาได้70รอบนี้เนี่ยเขาโดบขนาดไหนกว่าต้อนบ้านใหญ่เข้าคอกเนี่ยกว่าต้อนบ้านใหญ่เข้าคอกเนี่ยเขาโดบขนาดไหน ถ้าเป็น คนที่ ออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ย คือโดบกินเวย์โปรตีนกินโอ้โหเพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อน่าดูนะคือโดบ เพราะถ้าไม่โดบเนี่ยจาก70เป็น200เนี่ย มันทำไม่ได้อะ โดบไม่ใช่กระโดบอย่างเดียวนะ มีกระสุนดินดำเต็มที่นะฮะ นะเรียกว่าบ้านใหญ่ไม่แบ่งใครเลยเอาบ้านใหญ่เข้าคอกหมดแล้ว นะ คือวันนี้ น้ำเงินเองเนี่ย มีแบ็คดีเอาต้องบอกมีแบ็คดีฮะ จริงๆน่าจะเอาแบ็คคนนั้นมาเป็นหัวหน้าพรรคจะหมดเรื่องหมดราว นะพลเรือเอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย หรือพลนะเอามาเป็นหัวหน้าพรรคก็หมดเรื่องหมดราวแล้ว นะครับ คือไม่ต้องอนุทินแล้วนะครับ มันจะได้หมดข้อสงสัย เอารัฐพันลึกมาเลยจบเลยจะได้รู้ วันนี้เนี่ย นะครับน้ำเงินเนี่ย นะครับ มีจุดบกพร่องเนี่ยก็คือเรื่องของอย่างที่ผมบอกอะ หัวสวเนี่ยจะเป็นประเด็น เขากระโดงก็จะเป็นประเด็นวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ย บ่ายสามมั้ง วันนี้เนี่ยทนายอั๋น บุรีรัมย์คนบุรีรัมย์จะมาทวงเขากระโดง เขาจะไปปราศัยเดี่ยวเลยนะฮะ นะ ทนายอั๋นจะไปปราศัยเดี่ยวที่ นะครับอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิในหัวข้อหยุดกินรวบประเทศไทย ทนายอั๋นสัญจรครั้งที่หนึ่ง วันนี้ประมาณสักบ่ายสามเนี่ย นะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ย จะไปเปิด ถลกหนังหน้า นะเรื่องกรณีหัวสวและเขากระโดง ในโครงการทนายอั๋นสัญจร ก็เป็น ไม่ได้ลงการเมืองฮะแต่ว่าอยากจะนะบอกกับประเทศนี้ว่าประเทศมีปัญหาสองเรื่องเนี่ยไม่ได้แก้ไขสักทีหนึ่ง เนี่ยจุดอ่อนของน้ำเงินเขาอยู่ที่เขากระโดงกับหัวสว เรื่องที่สองก็คือจุดอ่อนก็คือเรื่องของ สงครามไทยเขมรเนี่ย คนมีความรู้สึกว่าอ้าวไหนบอกว่า เปลี่ยนจากพรรคเพื่อไทยแล้วสงครามจะจบ วันนี้ยังค้างยังคาอยู่เลย นะครับยังคาอยู่เลย นะจะยังไงเนี่ย นะไอจากกระแสที่เคยบวกกับวันนี้เลยเฉยๆเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแคนดิเดต ไม่ชัดเจนนะ พรรคอื่นก็เปิดตัวแคนดิเดตมาหมดแล้ว เหมือนพรรคน้ำเงินเนี่ย แคนดิเดตไม่ชัดเจน คนไม่กล้าเข้าหรือยังไงเรื่องภาพลักษณ์หรืออะไรไม่แน่ใจ และเรื่องสุดท้ายคือเพื่อไทยตอนนี้เขาลุกหนัก เขาลุกหนักด้วยความใช้ความสดบทความเก่า ความเก่านี้ต้องยกให้อนุทินนะ เก๋าแน่น้ำเงินนี่เขาเก๋าเขี้ยวลากดินเลยฮะคนอื่นเลิกเล่นการเมืองนะ คนที่เลิกเล่นการเมืองทั้งหลายเนี่ย พรรคอื่นเขาเลิกหมดแล้ว ก็ไปรวมตัวที่ ค่ายน้ำเงินเนี่ยนะ ตอนนี้เพื่อไทยเขาลุกหนักแล้วก็ใช้ นะความสด บทความเก๋า โดยใช้ยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์เนี่ยนะใช้ในการบท เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโพลจะออกมายังไงท่านอย่าไปสนใจ นะคือบางทีเนี่ย หนึ่งเราไม่เคยเห็นคำถามโพลที่มันถามชาวบ้านน่ะ ว่าถามว่าอะไรเป็นคำถามชี้นำหรือเปล่า เนี่ยคือเราไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราเชื่อโพลเนี่ย เราดูผ่านๆได้แต่อย่าไปเชื่อ หลักการทำโพลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมก็เรียนสถิติมา ผ่านวิชาสถิติทำโพลมาเหมือนกันตอนเรียนนะ เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยกลุ่มตัวอย่างหรือกลุ่ม sampling เนี่ยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยในการทำโพลเนี่ย มันต้องมี400ตัวอย่างในแต่ละพื้นที่ โพลบางโพลผมบอกให้นะ อย่างโพลผมอยู่ลาดพร้าวเนี่ย การทำโพลออกมาเนี่ย คุณเอาสอบถามคนในลาดพร้าว400ตัวอย่าง แล้วคุณเอาไปประมวลผลโพลนะ เข้าโปรแกรมคีย์เข้าโปรแกรมมันก็จะออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย คุณรู้เลย ว่าเขตลาดพร้าวเนี่ยใครจะได้เป็นสสอันนี้รู้เลย แต่ณวันนี้โพลแต่ละโพลใช้อะไรฮะ ทั่วกรุงเทพมันมี33เขตเลือกตั้งเนี่ย คุณใช้ 2,500 ตัวอย่าง 2,500 ตัวอย่างเนี่ย เอา33ไปหาร นะฮะ หาร 2,500 ตัวอย่างเนี่ย เรียกว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยฮะ33เขตเนี่ย เขตละ75คนใช้กลุ่มตัวอย่างเขตละ75คนยังไงมันก็ไม่ได้ผล เพราะนั้นมันเลยเพี้ยนออกมา ถ้าคุณใช้ มีกทมมี33เขตแล้วคุณใช้เขตละ400ตัวอย่างนี่น่าเชื่อถือ แต่นี่ทั้งกทมคุณใช้ 2,500 ตัวอย่างนี้ คือมันดูยาก นะและขึ้นอยู่กับคำถามคำถามเนี่ยเป็นคำถามชี้นำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย โพลวันนี้เนี่ยดราม่าเยอะเหลือเกิน อันไหนของจริงอันไหนเชื่อถือได้อันไหนเชื่อถือไม่ได้อันไหนของปลอมแต่ผมบอกท่านเลยฮะ โพลมีตังซื้อได้อะ มีตังซื้อได้เลยฮะ นะครับเพราะฉะนั้น นะวันนี้อย่าไปเชื่อผลโพล ท่านเชื่อตัวท่านเองท่านมั่นใจตัวท่านเอง เพราะโพลบางโพลเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยา โพลบอกคนนี้นำปุ๊บมันก็จะนำตลอด พอถึงเวลาจริงๆสสบางคนบอกคนนี้ได้ นะคนนี้ได้ไอ้คนนี้ได้ สุดท้ายพื้นที่ไม่ทำอะไรไม่ทำ คนที่ นะตามมาอันดับ2อันดับ3อาจจะแซงอันดับ1ไปก็ได้อย่าไปเชื่อโพลฮะ มันเคยเกิดปรากฏการณ์นี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นคนคุณเป็นผู้ลงคะแนน คุณเป็นคนกา คุณเป็น voter ให้แต่ละพรรคคุณชอบพรรคนู้นไม่ชอบพรรคนี้ โพลละในฐานที่เข้าใจดูแล้วขำๆดูแล้วสนุกสนุก แต่อย่าเอามาเป็นจริงเป็นจังนะ เพราะโพลหลายโพลผมบอกฮะเป็นโพลหญ้าหวาน กินอร่อยซื้อได้ไม่ได้ยากอะไรฮะ นะเงินนะครับ กับความสัมพันธ์เนี่ยนะทำพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ โพหญ้าหวานโพนั่งเทียนอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ นะทำกันไม่ได้ยากนะฮะ มีสถาบันการศึกษาขึ้นมาก็ใส่ไปเลย นะครับ ทำโดยสถาบันนู้นสถาบันนี้โพบางโพเนี่ยทำด้วยมูลนิธิยังมีเลยนะ ทำด้วยมูลนิธิก็มี ทำโดยไม่มีหลักวิชาการก็มี ทำตามเงินอะใครจ้างกับมึงชนะ นะบางทีมันค้านสายตามากอันนี้ก็ต้องทำใจเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องของ I.O. เนี่ยเกลื่อนโซเชียลเลยท่านต้องระวัง นะแล้วก็มีดราม่าเรื่อง นะ I.O. เยอะแยะมีดราม่าเรื่องโพลออกมาเดี๋ยวจะออกมาทุกอาทิตย์จนท่านรำคาญเอาง่ายๆ นะต่อจากนี้ไปนะ หลังจากที่ นะรับสมัครวันที่27 ธันวานี้แล้วเนี่ยโอ้โหโพลออกมาในท่านรำคาญเลยก็แล้วกัน นะเพราะฉะนั้น ก็ฟังหูไว้หูเอาขำๆนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ